ทักทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีสุโขสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ อันมื้อนี้สาวสว่างก็ได้มารอคุณยายมูลในมื้อนี้ อยู่อันนี่ละ อยู่กับมวลหมู่เพิ่นนี่ละ อยู่หน้าตึกอันศูนย์ฟอกไต พี่น้องเอ้ย กะมืดแน่เด้อ ทรงมืดแน่ มันแต่เดิกแต่เช้าพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างกะได้มาถ่าคุณยายอยู่นี่ละ กับมวลหมู่เพิ่น ยายกะกำลังเข้าเครื่องฟอกไตอยู่ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องเอ้ย อันต่อเนื่องจากมื้อวานนี่กะได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดยำหมากม่วง กินยำหมากม่วงสู่พี่น้องได้เบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจั่งใดก็อย่าลืม เป็นจั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวสว่างคนอีสานนี่ล่ะ เมื่อวานนี่ก็ไปรับรถมาแล้วก็ก็ดีอยู่พี่น้อง ขับใช้เบิ่งก็โอเคอยู่คือเก่าเหมือนเดิมละ ก็เขาก็ประกันให้ 6 เดือน 6 เดือน การถ้ามีปัญหาหยังก็อยู่ในระหว่างที่เขาเจ้าประกันให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่อันที่ผ่านมาสาวสว่างเคยไปใช้บริการก็ดีอยู่ บ่มีหยังดอก การเขาช่างเขาเจ้าก็ชำนาญดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าละ อันนี้ก็ได้ ก็มาพูดมาจา มาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะพี่น้อง คือฝนสิตก เมื่อวานนี่ก็ตกพี่น้องเอ้ย หลังจากกันลงคลิปให้พี่น้องแล้วฝนก็ตก โอ้ย ก็ตกบ่แฮงดอก มันตกหำดอกบักม่วง บักม่วงก็ใหญ่แล้วล่ะ <laughs> ฟ้าวพากันเฮ็ดเวียกก็เข้าในเฮือนในซาน ฟ้าก็ฮ้อง เมื่อคืนนี่ก็ลมอยู่ เช้านี่ก็อากาศสดชื่นดีพี่น้อง ก็พากันมาแต่เช้าแต่เช้าอีกเหมือนเก่าเช่นเดิมละ ก็จะมาพูดมาจากับพี่กับน้องเฮา ภาพบรรยากาศยังบ่แจ้งนี่ล่ะพี่น้อง ได้พูดได้จา ได้พูดได้คุยกัน พออันนี่เนาะพี่น้องเนาะ พอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันพี่น้อง คุณยายกะเพิ่นกินนั่นหอยแกงอ่อมหอยจูบ เพิ่นก็ทรงขัดแข้งขัดขาอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ได้นวดขาให้ กินบ่คะลำปานใดเด้ อยากกินอันแนวแสลงแสลง อันหมอห้ามน่ะก็อยากกินอยู่ ยายก็ได้ ก็คือจั่งทรงกินข้าวได้ คุณยายกะ เอา ซั่นละเนาะพี่น้อง พูดคุยกันนั่น เล็กๆน้อยๆพี่น้อง พอได้พูดได้จากับพี่กับน้องเฮา ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ สาวสว่างคนอีสาน ก็ดีใจอยู่ เป็นจั่งใดก็นี่ละ กับพี่กับน้องเฮานี่ละ เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณจ้า มื้อนี้กะสำบายดีจ้า